แสดงว่าคนที่ชกมวยเป็น โอ้ โอ้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ดิ อ่า อ่า มีท้องว่ะ เออ เออ
ลอย
ประธานพูดไม่ได้ต้องไปไป
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
คนสวยต้องนั่ง
พอยืนได้อีก
ได้ค่ะไม่
น่าจะได้อยู่นะ
ข้างล่างเป็นลำโพงเออข้างล่าง
พอเข้ามา
ที่จะประชันกัน
ไปตลอดงานเนี่ย อืม พอตอเราเป็นคนจัดการนะครับ
แต่หนูว่าปีนี้ที่ลอยกระทงน้ำอาจจะมีเรือ
อปพลแล้วก็มีเรือ
ค่ะ อ่า เอาเรือไปลอยกลางทะเลไหมคะลอง
ทะเลไม่มี
กลางแม่น้ำเราไหมมีไหม
ขวาเอ้ย
คลื่นกำลังดีเลย
ยอดเลยเออขึ้นขึ้น
คลื่นก็ไม่ได้แรงมากด้วย
ท่านนายกครับไอ้จุดจุดท่าน้ำ
ครับ
ริมเขาเรียกอะไรเนาะริมริมอ่าง
ค่ะ
ริมอ่าง
ตรงนี้คือ
น้ำสียัด
เราเตรียมความพร้อมมาอย่างดี
ครับ
ปลอดภัยแน่นอน
ยัง ปลอดภัยแน่นอน
เราจะมีเจ้าหน้าที่อยู่บริเวณเหนือน้ำไหมครับ
มีครับในน้ำก็มีฮะเราจะมีเรือท้องแบนคอยดูแลรักษาความปลอดภัยตลอดเวลาครับ
ลอยเรือ อ๋อ
รับรองว่าปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ่อ น้ำ ในวันนั้นคือ
ครับ
เราจะมีทั้งเจ้าหน้าที่
ทางทางน้ำด้วยอปพล มีเรามีเรือท้องแบนคอยลาดตระเวน ครับคอยดู
แสงสีเสียงพร้อม
แน่นอน
สว่างไสวแน่นอน
สว่างไสว
สวยงามแน่นอนค่ะ
งามแน่นอน
สำหรับอบตขอ
อ่า
ท่านนายกครับ มวยนี่กี่คู่ครับ
ประมาณสามสิบคู่ครับ ชกกันดูเดือดมันแน่นอนครับ
ถ้า ถ้ามวยนอกนอกเกมนี่คือจับโยนลงน้ำหรือทำยังไงมาตรการพร้อมใช่ไหมครับ
ครับอ๋อเรามีที่พัก
เรา ทีมที่พักคนเก่ง
เก่งครับ ครับ
ดังนั้น
เราได้ขังเลยครับ
มาร่วมสนุกดีกว่าใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับใช่ใช่
อ่าขอมีมีเปิดเปิดโอกาสด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าใคร เมาหรืออยากมีอยากอยากอยากใช้กำลังขึ้นเวทีเลยใช่ไหมครับทางทางโปรโมเตอร์มวยมีนวมพร้อมไหมครับ สำหรับคนเก่งใช่ไหมครับ
คาใจกันมาจากข้างล่าง
ขึ้นเวทีได้เลย
ท้าขึ้นเวทีเลย
ทายก เตรียมรางวัลไว้
ครับแน่นอนครับ
อย่าต่อยข้างล่างครับ ต่อยบนเวทีดีกว่าใช่ไหมครับ
มีเงินรางวัลให้ด้วยบนเวที
อ่า ถ้าคาใจอะไรขึ้นเวทีเลย อ่าครับ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
โดนหน้าพอดีเลย ปิดหน้าไม่หน่อยนะคะ
เชียร์เชียร์เชียร์
เดี๋ยวมีรางวัลอ่ารางวัลอะไรนี่
มีรางวัลรางวัลให้
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เฮ้ยเก่ง